โอเค ทีนี้ part นี้บ้าง ทีนี้จะเป็นเรื่องของคำว่า gonna กูว่าพวกมึงรู้อยู่แล้วว่าคำเหี้ยนี้แปลว่าอะไร คำนี้คือใช้แม่งทุกวันกูบอกเลยกูย้ำร้อยเปอร์เซนต์ว่า ฝรั่งทุกคนบนโลกเหี้ยนี่ กูย้ำว่าฝรั่งที่แม่งเป็นแบบเจ้าของภาษานะเว้ย ใช้คำเหี้ยนี่แม่งทุกวัน ฝรั่งแม่งใช้คำเหี้ยนี่ทุกวันไม่ใช่แค่ทุกวันนะเว้ย ใช้แม่งเป็นล้านล้านรอบอะไอ้เหี้ยกูพูดเลย พูดทุกวันพูดพูดแทบทุกประโยค มึงจะเจอมากเลยคือเจอเยอะมากคือก็ว่า gonna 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 คำว่า gonna มันมาจาก going to กูว่าพวกมึงก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าคำเหี้ยแปลว่าอะไรนะ going to มันมาจาก going to นั่นแหละมันเป็นตัวย่อ มึงจะพูดว่า going to หรือ gonna ก็ได้ แต่ภาษาพูดเขาจะพูด gonna มากกว่า เพราะฉะนั้นกูจะพูด gonna อย่างเดียว โอเคไหมเออ แล้วไอ้คำนี้ไอ้เหี้ยเนี่ยมันแปลว่าอะไร มันเอาไว้พูดว่าจะทำอะไรแบบกะจะวางแผนไว้ว่าจะทำอะไรแค่นั้นเลย เออ คิดง่ายๆ gonna คำว่า gonna คือไว้บอกว่า ไว้บอกว่ากะ วางแผนนั่นแหละ วางแผนไว้ ว่าจะทำอะไร ว่าจะจะจุดจุดจุดแล้วกันนะว่าจุดจุดจุดเหี้ยอะไรไปคือ gonna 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 แต่ถามว่าทำไมกูต้องสอนคำนี้เพราะหนึ่งคือแน่นอน มึงต้องรู้อยู่แล้ว เพราะว่าไม่ใช้ทุกวัน แต่ที่กูจะต้องสอนเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าหลายคนยังใช้ไม่ถูก แล้วก็ยังใช้ผิด โอเคปะอย่างแรกเลยหลายคนน่ะ สมมติถ้ากูมึงถ้ามึงจะบอกว่า กูวางแผนไว้ว่าจะจุดจุดเช่น มึงสามคือคนเฉพาะชอบพูดงี้ว่าเช่น I gonna อย่างเงี้ย หรือว่ามึงวางแผนไว้ว่ามึงจะทำด้วย you gonna อย่างงี้ถูกไหมจุดจุดเกือบถูก แต่ถามว่าทำไมไม่ถูกมาดูกัน มึงจำเรื่อง is am are ไอ้ที่กูสอนได้ไหมไอ้ตัวย่อตรงนั้นอ่ะ เออ แกไม่หน่อยทีนี้กูยอมมาวิมึงจำหน้านี้ได้ไหมไอ้เหี้ยหน้านี้กูสอนไปแล้วเรียบร้อย นี่นะ อันนี้คือตัวเต็มถูกไหมแล้วไอ้เหี้ยนี่คือตัวย่อ อันนี้มึงก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยมึงก็ได้เพราะกูสอนเมื่อก่อนหน้านี้แล้ว part ก่อนหน้านี้ กูไล่เป็นลำดับขึ้นมาเรื่อยๆ กูถึงบอกไงว่า ไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวย่อตรงเนี้ยสำคัญมาก อันเนี้ยจำไว้ให้ดี เพราะถ้ามึงรู้แค่นี้นะ กูบอกเลย กูพูดหลายรอบแล้วว่าถ้ามึงรู้แค่นี้นะ แค่นี้จริงๆเว้ย มึงจะพูดประโยคในภาษาอังกฤษได้แบบง่ายๆเลยไอ้เหี้ย เพราะประโยคแม่งเป็นร้อยๆเป็นพันๆประโยคแม่งแทบทุกอย่างในภาษาอังกฤษอะ basic มันมันมันอยู่ที่ตรงนี้หมดเลยเว้ยไอ้เหี้ยมึงเชื่อป่ะ แม้แต่วลีที่จะใช้คำว่า gonna สมมุติถ้ามึงจะใช้ gonna ใช่ป่ะ มึงจะพูดว่า มึงจะไม่มึงน่ะมึงจะพูดอย่างเงี้ยอ่ะสมมตินะ กูใส่ gonna ตรงนี้ปุ๊บ ถูกป่ะ มึงจะพูดอย่างเงี้ยคือหลายคนอ่ะ มึงจะพูดอย่างงี้ไม่ได้ว่า ถ้ามึงจะพูดว่า I gonna หรือ you gonna คือแบบว่ากูกะจะมึงกะจะเฮียอะไรว่ากะวางแผนว่าจะทำอะไรนู่นอีกนะหรือว่าเนี่ย หรือว่า we gonna they gonna he gonna she gonna it gonna แบบนี้มันไม่ได้มึง get ได้แบบเนี้ยมันไม่ถูก ถ้าจะเอาให้มึงถูกอ่ะ มึงต้องเติมไอ้พวกเฮียนี้เข้าไปด้วย เออ ไอ้พวก is am are เข้าไป ถามว่าทำไม ก็วลีมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมึง get ได้คือคำตอบง่ายๆเลย มึงไม่ต้องไปปวดหัวกับมันมาก ไม่ต้องไปทฤษฎีเยอะ คิดง่ายๆว่าวลีมันวลีมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะ get ได้แล้วฝรั่งมันก็พูดกันแบบเนี้ย เออคำตอบกูง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นคิดง่ายๆแค่นี้เลย ก็วลีมันเป็นแบบเนี้ย มึง get ได้วลีวลีมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วอะ get ได้เออ เพราะฉะนั้น เออ มึงดูซึมซับนำไปใช้ get ได้มึงถ้ามึงถ้ามึงพูดบ่อยๆมึงมันจะชินเหมือนฝรั่งอะฝรั่งมันก็ไม่มานั่งแบบ แกะแล้วว่าทำไมถึงต้องเติมพวก is am are เข้าไป มึง get ได้มันแค่เกิดมาแล้วมันก็ได้ยินพ่อแม่มันพูดมันก็พูดตามมึง get ได้เออ มันก็มันก็ไม่พูดว่า I gonna มันพูด I'm gonna you're gonna we're gonna ถ้ามึงจะเอาให้ถูกนะ พูดอะไรให้ถูกต้องอ่ะ มึงต้องเติมไอ้พวกที่นี้เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดให้ถูกต้องเลยคือ ก็จะเป็นอะไร มึงก็สามารถพูดได้ว่า I am gonna อย่างนี้ก็ได้จะได้ไหมที่กูบอกไปแล้วว่าตัวเต็มกับตัวย่อเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้แบบ เป็นตัวกำหนดว่าผิดถูก มึง มันไม่มีผิดไม่ถูก ไอตัวเต็มกับตัวย่อเนี่ย มันใช้ได้ทั้งคู่ กูพูดไปหลายรอบแล้วว่าตัวเต็มกับตัวย่อเนี่ย มันต่างกันแค่ตรงเดียวคือ ไอเฮียนี่พูดง่ายกว่า ไอเฮียนี่พูดยาก ไม่ยากกว่าหรอก ไอเฮียนี่มันยาวกว่าแค่นั้นเอง มึงก็แค่ ถ้ามึงอยากพูดเร็วๆ ก็แค่พูดตัวย่อไปแค่นั้นเองนะ ตัวเต็มกับตัวย่อมันต่างกันแค่นี้ มึงอยากใช้แต่ตัวเต็มหรือตัวย่อเรื่องของมึงเลย แล้วแต่มึงกูพูดหลายรอบแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ได้มีผลต่อการพูดมึงขนาดนั้น ไม่ได้มีผลต่อว่าผิดหรือถูก get นะมีผลแค่ว่า มึงพูดได้เร็วขึ้นหรือช้าลงแค่นั้นเอง มีแค่นั้นง่ายๆนะ เออ แต่กูแนะนำเอาตัวย่อดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเป็นส่วนตัวกูก็ชอบตัวย่อ แล้วฝรั่งเวลาฝรั่งมันพูดมันก็ชอบพูดแบบตัวย่อกันมากกว่า เพราะฉะนั้นกูจะเอาแบบนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดให้ถูกจริงๆอ่ะ มึงจะไม่พูดว่า I gonna แบบนี้ โอเคป่ะแล้วก็จุดใหม่ ถ้าจะพูดให้ถูกจริงๆก็จะเป็น I'm gonna จุดจุด get อย่างเนี่ย I'm แล้วก็ gonna แล้วก็จุดจุดที่อะไรว่านไป อ่ะปึ๊บ เหมือนกัน ถ้ามึงจะบอกว่ามึง มึงวางแผนที่จะจุดจุด get ได้ ก็สามารถพูดได้ว่า you're gonna จุดจุด อันนี้กูคงไม่ต้องเขียนคำแปลให้มึงแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้กูสอนเรื่องนี้ไปแล้ว กูเขียนคำแปลให้มึงเรียบร้อยแล้วอะถ้ามึงจำไม่ได้ อัดหน้าจอไปเนี่ย I you we they she it เนี่ยคำว่านี่คือ basic เหี้ยๆอะไรแต่มึงต้องรู้เนี่ย กูมึงพวกกูพวกเขาเขาผู้ชายเขาผู้หญิงมันเนี่ย พวกนี้ก็ได้ เออ นะ อ่า มาต่อ ทีนี้ ทีนี้เหมือนกันเลย you're gonna หรือว่า we're gonna ถ้ามึงจะบอกว่าพวกกูวางแผนจะจุดจุด we're gonna they're gonna he's gonna she's gonna it's gonna ง่ายๆ get ป่ะมึงจะไม่พูดว่า it gonna แบบนี้ไม่เอา แล้วก็จะไม่พูดว่า she gonna อย่างนี้ไม่เอา มึง get ได้หรือว่าจะเป็น he gonna อย่างนี้ไม่เอามึง get ได้ต้องเป็น he's she's it their เนี่ยมันก็ต้องเป็นรูปแบบนี้มึง get ได้อันนี้คือ basic ง่ายๆ โอเค เมื่อมึงรู้อย่างนั้นแล้ว คือกูไม่อยากให้มันดูซับซ้อนหรืออะไรยากเยอะเอาง่ายคือวลีมันเป็นอย่างนี้ อยู่แล้วมึง get ได้เพราะฉะนั้นอ่ะมึงมึงรู้แล้ว ว่ามันเป็นถูกหรือมันเป็นผิดโอเคไหมทีนี้มาดูวัน ทีนี้กูจะมาฝึกให้มึงใช้คำว่า gonna เออกูจะมาฝึกให้มึงใช้คำว่า gonna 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 พวกคำว่า gonna คือเหี้ยอะไรกันแน่นะเราใช้ยังไง คือมึงรู้อยู่แล้ว อ่ะทีนี้กูจะมาฝึกมึงใช้คำว่า gonna เมื่อมึงรู้แล้วความหมายของมันคือเหี้ยอะไรกันนะคือกูวางแผนว่าจะทำนู่นนี่จุดจุดใช่ไหมแต่มึงก็คงยังใช้ไม่เป็น ทีนี้กูจะมาฝึกให้มึงใช้แล้วกัน อย่างแรกเลย topic เออ มึงเปิดมาหน้านี้อาจจะตกใจไอ้เหี้ยอะไร สิ่งที่มึงตอแหลตัวเองทุกวันคือเหี้ยอะไร ก็นี่แหละคือสิ่งที่กูจะทำให้มึงฝึก ทีนี้ กูจะให้มึงคิด เออ กูให้มึงคิด เออ กูจะให้มึงคิดว่า อะไรบ้างที่มึงตอแหลตัวเองทุกวัน โดยใช้นะ โดยใช้คำว่า gonna เออ โดยใช้คำว่า gonna เมื่อมึงรู้แล้วว่าคำว่า gonna มันแปลว่าอะไรถูกไหมแปลว่ากูวางแผนที่จะจุด ทีเนี้ย มึงลองถามตัวเองว่า มึงพูดว่ากูวางแผนที่จะทำอะไร เออ แล้วมึงไม่ทำ ก็คือเรื่องที่มึงตอแหลตัวเองนั่นแหละว่ากูจะทำแต่กูไม่ทำอ่ะมึงก็ได้เอาแค่บอกเฉยๆอย่างเดียวว่ากูกะจะทำอะไรแล้วกัน เออ เช่นตัวอย่างเช่นสมมุตินะ สมมุติถ้าเรื่องที่มึงตอแหลโกหกตอแหลตัวเองไปวันๆก็คือเช่น กูจะออกกำลังกาย ก็จะพูดว่า I'm gonna มึงจำได้ไหม I'm gonna แล้วก็ใส่คำว่า work out เข้าไปคำว่า work out ก็คือออกกำลังกายถูกไหมเอาสีอื่นดีกว่าไอ้เหี้ยเอาสีแดง โอเค I'm gonna work out เออ กูจะ ออกกำลังกาย ง่ายๆเลย กูจะออกกำลังกาย ถามว่าทุกวันนี้มึงออกไหม ไม่ออก ไอ้เหี้ยตอแหลตัวเองเหมือนเดิม ไปนะไปนั่งแดกอะไร แดกเหล้าแดกหมูกระทะเหมือนเดิมไอ้เหี้ย เออ ไม่ออกไอ้สัตว์ เออ มึง get อะมีอะไรตอแหลอีกอ่ะทีนี้ทีนี้ทีนี้ เอาแค่คำก่อนก็ได้อะ ถ้าเป็นประโยคเต็มๆเลยอาจจะดูยากไป เอาแค่เป็นทีละคำก่อนนะ step แรกเหมือนตามที่ free guide ที่กูบอกเลย ทีละคำก่อน เอาเป็นคำเดียวๆก่อน เป็นทีละคำทีละคำทีละคำแล้วค่อยมาทำเป็นประโยค โดยใช้ pattern นี้คือ I'm เออใช้รูปแบบนี้คือ I'm gonna จุดจุดจุดโอเคป่ะ I'm gonna จุดจุดคือกูวางแผนที่จะ จุดจุดว่าไปนะจุดจุดทีนี้อ่ะ ออกกำลังกายมีอะไรอีก เออ แดกอาหารที่ดีสุขภาพ แดกอาหารที่ดีสุขภาพเนี่ยภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า eat healthy ก็ได้มึงสามารถใช้คำว่า eat healthy อย่างนี้ก็ได้ เออ ถือว่ากูสอนคำศัพท์ไปด้วยแล้วกัน eat healthy มึงสัญญากับตัวเองว่าเหี้ยอะไร ตอแหลตัวเองว่าเหี้ย กูจะแดก ที่ดีต่อสุขภาพ เออ นั่นแหละ แดกอาหารที่ดีสุขภาพอะวลีเต็มๆเขาจะเรียกว่า eat healthy เดี๋ยวภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า eat eat healthy ก็ได้ eat healthy eat healthy คือแดกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ eat healthy มึงตอแหลตัวเองเลยแต่แต่แต่ถามว่าทุกวันนี้แดกไหมไม่แดก แดกเหล้าแดกเบียร์เหมือนเดิม แดกพิซซ่งพิซซ่า แดกอาหารขยะ เออ อาหารขยะเขาเรียกว่า junk food ก็ได้เออเขาเรียกว่า junk food เออ อาหารขยะนั่นแหละเขาเรียกว่า junk food อาหารขยะมึงก็ได้ไอ้เหี้ย เออ มึงสัญญาว่ามึงจะทำอะไรอีกไอ้เหี้ย ตอแหลตัวเองเป็นวันอีก เออ ตอแหลว่าอะไรดี ตอแหลตัวเองว่า อันนี้ตัวอย่างนะ สมมุติตอแหลตัวเองว่า ตอแหลว่าตัวเองจะอะไรดี เรียนให้ เออ เรียนให้หนักขึ้น เรียนให้หนักขึ้น เออ เรียนให้หนักขึ้นอาจจะบอกว่า study harder ไอสัตว์ กูโยงไปที่อื่นก่อนแป๊บหนึ่ง กูขอลบตรงนี้ก่อนนะ ไม่งั้นไม่มีพื้นที่เขียน เดี๋ยวกูค่อยเขียนประโยคเต็มแป๊บหนึ่ง work out แล้วก็ อืม เรียนให้หนักขึ้นคือ study harder ถูกป่ะ เรียนให้หนักขึ้นหรือตั้งใจให้ตั้งใจเรียนมากขึ้นนั่นแหละ อันนี้ก็ออกกำลังกายถูกไหมมีอะไรอีกไหมอาบน้ำเออ กู กูวางแผนว่ากูจะอาบน้ำมันจะอาบน้ำทุกวันแล้วกัน เออ อาบน้ำทุกวัน ถามว่าทุกวันนี้อาบน้ำแปรงฟันไหม ก็ไม่อาบน้ำแปรงฟันเหมือนเดิม โสโครกเหมือนเดิมไอ้สัตว์ก็ได้ก็อาจจะ take a shower สมมติอ่า take a shower take a shower อาบน้ำถูกไหมเออ มีอะไรอีกที่มึงสัญญาตัวเอง อาจจะบอกเฮ้ย กูจะ เออ มึงรู้จักคำว่า log in ไหมเออ I'm gonna log in คำว่า log in เนี่ยมันจะแปลว่า แบบตั้งใจ บางตั้งใจแบบทำทำจุดๆๆอ่ะเออ ตั้งใจทำแบบทำอะไรก็ได้เลยอ่ะ ตั้งใจทำอะไรบางอย่างเพื่อ บรรลุเป้าหมายมึงก็ได้ เออ เพื่อบรรลุเป้าหมาย ไม่ได้เจาะจงว่าตั้งใจทำอะไร แค่บอกเฉยๆว่าตั้งใจทำอะไรบางอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เออ อาจจะ log in นี่คืออาจจะตั้งใจมึงอาจจะแบบ ตั้งใจหาเงิน เออ โอเค สามเดือนข้างหน้า กูวางแผนว่ากูจะตั้งใจแบบ lock in เลย lock in คือว่า อาจจะหาเงินอย่างเดียว กูจะไม่แคร์ผู้หญิง กูจะไม่แคร์เพื่อน กูจะไม่เที่ยว กูจะไม่เหี้ยทั้งสิ้น กูจะหาเงินอย่างเดียว ทั้งวันทั้งคืนทำงานแม่งทั้งวันทั้งคืนแบบมุ่งมั่นเหี้ยๆสุดๆ นี่ก็ได้เหมือนกันได้ เออ หรือ lock in ในที่นี้อาจจะแบบมึงอาจจะตั้งใจทำอะไรบางอย่าง เช่นอาจจะตั้งใจพูดภาษาอังกฤษให้ได้ภายในสามเดือนเงี้ย กูจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นที่ไม่ตรงกับเป้าหมายกูอะไรก็ตามแต่อะไรก็ได้เหมือนกันได้มึงตั้งมึงมุ่งมั่นที่จะทำอะไร อีกคำหนึ่งอันนี้ก็คือคำนี้ดีมากเลยคำว่า grind คำนี้ฝรั่งแม่งใช้เยอะแยะเหี้ยไอสัตว์มันเป็นสแลงมันก็ได้ ก็คือ อ่า มุ่งมั่นนั่นแหละ มุ่งมั่น โฟกัส ตั้งใจทำงานแบบเหี้ยเหี้ยเลยเออ ใช้คำว่าเหี้ยเหี้ยเลยตั้งใจทำงานเหี้ยเหี้ยเขาเรียกว่า grind เออ ก็คือ work hard นั่นแหละเหี้ย work hard work very hard คือ grind มันเป็นสแลง มันเป็นสแลงคำว่า work hard นั่นแหละ work hard ที่แปลว่านะ work hard ที่แปลว่าทำงานหนักถูกไหม เออ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนไอ้เหี้ยเอาแค่นี้ก่อน แค่นี้ก็เยอะชิบหายแล้ว สิ่งที่มึงตอแหลตัวเองทุกวันเลยว่าจะทำแต่ก็ไม่ทำก็คือเอ้ยกูจะอาบน้ำอาจจะอาบอาจจะอยากจะอาบน้ำทุกวันแต่กูเขียนเป็นทีละคำนี้ก่อน เพื่อให้มันดูง่ายๆโอเคป่ะเป็น step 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 ไล่ไปเรื่อยๆโอ้ยกูจะออกกำลังกายถามมึงออกไหมไม่ออกอยู่ดีไอสัตว์ตอแหลนะตอแหลเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cap ถ้าเป็นสแลงนะเว้ยเขาเรียกว่า cap เออเป็นสแลงเดี๋ยวกูสอนอีกทีว่าใช้ยังไงโอเคป่ะหรือว่าไอ้กูจะเรียนให้หนักขึ้น ถามว่าทุกวันนี้เรียนเรียนนั่งอ่านหนังสือไหมไม่อ่านเล่นเกมเหมือนเดิมไอ้เหี้ยเห็นป่ะเอ้ยกูจะแดกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ I'm like กูจะแบบ eat healthy มึงจะฝึกอย่างนี้ก็ได้เออมึงมึงแทนที่จะพูดภาษาไทยใช่ป่ะมึงจะพูดว่ากูเนี่ยจะ take a shower กูเนี่ยจะอ่ากูเนี่ยจะ work out กูเนี่ยจะ study harder กูเนี่ยจะ eat healthy กูเนี่ยจะ lock in แล้วกูก็จะ grind แล้วมึงจะพูดคำไทยเป็นอังกฤษคำนี้ก็ได้เหี้ยมึง get ได้เออไม่ต้องกลัวใครแม่งจะว่าดัดจริตไอสัตว์ช่างแม่งเย็ดแม่งหัวควยเหี้ยเออมึง get นะเออมึงจะฝึกงี้ก็ได้มันก็เป็นการฝึกที่ดีเหมือนกันนะถามว่ามึงทำสักอย่างไหมไม่ทำสักอย่างเหี้ยตอแหลไปโรงพยาบาลมึง get นะทีนี้มาดูวิธีการใช้งานบ้าง ว่าจะเอาคำเหล่านี้มาใช้ในประโยคไง อย่างแรกเลยกูต้องเปิดหน้าใหม่ไอ้เหี้ยเพราะว่าอะไร ไม่มีพื้นที่เขียนนะอ่ะแต่กูจะให้ดูตัวอย่างง่ายๆก่อน ทีนี้ถามว่าจะเอามาแต่งประโยคยังไง ก็แน่นอนไอ้เหี้ยใช้วลีที่ fix แล้วที่กูสอนเนี่ยใช้ gonna เออเอามาใช้ในในในบริบทนี้เนี่ย I'm เนี่ยเช่นแบบเช่น I'm gonna คือกูวางแผนที่จะจุดๆๆที่อะไรว่านไป เช่น กูวางแผนที่จะเอาเลือกมาสักอันเนี่ยวางแผนจะทำอะไร อาบน้ำหรือออกกำลังวางเอาออกกำลังกายแล้วกัน มึงก็เอาคำว่า work out ที่ว่าออกกำลังกายเนี่ยก๊อปมาใส่จำเทคนิค copy and paste ได้ไหมกูสอนไปหลายรอบแล้วเทคนิค copy and paste ใช้เทคนิคเดิมเลย เทคนิคเทคนิคนั้นเทคนิคเดิมนะปึ๊บมึงก็ก๊อปไอ้เฮียนี่ work out ก๊อปมาวางปุ๊บ มึงก็ใส่ I'm gonna work out เออ กูวางแผนที่จะ ออกกำลังกาย โอเค แล้วจากนั้นมึงก็แป๊บเดี๋ยวกูเอาตัวหนังสือที่มันเล็กกว่านี้ก่อน โอเคกำลังกายเฮียจากนั้นมึงก็ก๊อปทำเหมือนเดิมเลย เทคนิคเฮียนี่คือเป็นเทคนิคที่แบบโคตรดีอะวางปุ๊บ มึงก็ก๊อปวาง จากนั้นมึงก็ลบจากคำว่าออกกำลังกายอะกูวางแผนที่จะอะไรอีกดี I'm gonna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  อืม study harder แล้วกันอะมึงก็ก๊อปมาวางปุ๊บ กูจะกูวางแผนที่จะเรียน หนักขึ้นแล้วกันเออหนักขึ้น ถ้ามึงจะบอกว่าทำงานหนักขึ้น พูดว่าไง เออ มึงก็เปลี่ยนจาก study ตรงเนี้ยเป็น work ไง อ่าเดี๋ยวกูทำให้ดู เดี๋ยวเปิดหน้าต่อไปปุ๊บ อ่าก๊อปวาง กูขอก๊อปวางก่อนก๊อปวาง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  โอเค เห็นไหมก๊อปวางไปเลยแล้วก็ลบ ตรงนี้ออกคำบอกออกกำลังกายออกปุ๊บทำงานหนักขึ้นมึงก็จะเปลี่ยนจาก study เป็นอะไร ทำงานคืออะไรคือ work ถูกไหม work เออไอ้เหี้ยแล้วก็ harder แค่นั้นเอง ไอ้เหี้ยนี่ก็จะบอกว่ากูวางแผนที่จะทำงานหนักขึ้น เออ I'm gonna อะไรกูวางแผนที่จะอะไรอีกมีอะไรอีกวะ กูเขียนอะไรไปแล้วบ้างวะ เออ อันนี้ eat healthy แล้วกัน งั้นกูเอานี้แล้วกัน แดกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ eat healthy กูก็ก๊อปไอ้เหี้ย eat healthy มาอ่ะกูก๊อปให้มึงดูเลยไอ้สัสปึ๊บก๊อปวางจบ เออ เห็นไหมง่ายๆเลย I'm gonna เออ กูวางแผนที่จะแดก ที่ดีต่อสุขภาพ โอเค ไอ้เหี้ยวางแผนที่จะเหี้ยอะไรอีกดี เออ grind แล้วกันอ่ะ grind มุ่งมานะ I'm gonna grind อืม อาจจะเพิ่มเติม อันนี้กูเพิ่มเติมให้นะ อาจจะเขียนว่า in เอ่อ in the next ไม่อันอันยาวไปอะอ่ะอาทิตย์หน้าแล้วก็ I'm gonna grind next week แล้วกันไอ้เหี้ย next week ไอ้เหี้ยนี่คืออาทิตย์หน้าถูกป่ะเอาเหี้ยกูจะโหตั้งใจทำงานหนักเหี้ยๆเลย แต่เริ่มอาทิตย์หน้านะไอ้สัตว์เออแต่อาทิตย์หน้า เออ ไอ้เหี้ยผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกเขาเรียกว่า procrastinate คราวนี้เป็นศัพท์สูงไงแต่ว่ากูสอนมึงไปเลยแล้วกัน ผัดวันประกันพรุ่ง ซึ่งวลีที่จะใช้กับคำเนี่ยมักจะใช้กับใช้กับคำว่า stop แต่อันนี้เดี๋ยวกูสอนอีกที stop จุดจุดอันนี้ก็เป็นวลี fix ไว้แล้วเหมือนกันนะ เช่น อ่ะ อันนี้เพิ่มเติมให้ มึงก็สามารถพูดได้ว่า stop procrastinating ก็ได้ต้องเป็น ing ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเหตุผลว่าทำไมตรงนี้ทำไมต้องทำไมทำไมตรงนี้เป็น ing มันมีเหตุผลเดี๋ยววันหลังกูมาสอน โอเคปะอันนี้ stop procrastinating อันนี้มึงจำไปก่อน หยุดมันเป็นการบอก เฮ้ย มึงหยุด หยุด ผัด วัน ประกันพรุ่ง เออ stop procrastinating ตรงนี้เป็นดิ่งดิ่งเห็นไหม stop procrastinating stop procrastinating เก็ตเออ มึงหยุดผัดวันประกันวัดผัดวันประกันพรุ่งไอ้เหี้ยเออเก็ตแล้วอันนี้ไอ้เหี้ยนี่ก็คือ กูวางแผนที่จะทำงานหนัก อ่ะ กูใส่คำว่าเหี้ยเหี้ยแล้วกันอ่ะเหี้ยเหี้ยเลย เออ อาทิตย์หน้า เออ โอเคปะกูวางแผนที่จะอะไรอีกดี อืม take a shower กัน take a shower I'm gonna take a shower อันนี้กูเพิ่มเติม อาจจะใส่เพิ่มเติมว่า every single day เออคำว่า single ก็คือแบบหนึ่งนั่นแหละมันก็ได้ คือ sing คือมึงไม่ถามว่าไม่ต้องใส่ได้ไหมได้ คือ every single day หมายถึงทุกทุกวัน เออ แล้วบางคนอาจจะถามว่าเอาแล้วถ้ากูใส่ every day อย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ก็ได้ แล้วเอาแล้วต่างกันยังไง นิดเดียว ที่กูใส่ single นึงคือเป็นการย้ำไม่เฉย การย้ำแบบทุกวันจริงๆอะแบบว่า ไม่มีแม้แต่ขาดไว้แต่วันเดียวไม่ คือแบบว่าทุกวันคือทุกวันจริงๆอะจันทร์ถึงอาทิตย์คือกูจะจันทร์อังคารพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์ต้องทุกวันจริงๆเป็นการเน้นย้ำไม่เฉยนะ เออเนี่ยฝรั่งมันชอบใช้ว่าใส่คำว่า single เข้าไปเพื่อแบบเพื่อเพื่อเน้นนะเออเพื่อเน้นก็ได้ทุกวันอะทุกวันจริงๆก็ได้ every single day ว่าไปนะ เออ ก็คือที่อะไรคือกูวางแผนที่จะ ที่จะอาบน้ำเอ่อทุกทุกวัน เออถามว่าทำไหมก็ไม่ไม่ไม่อาบน้ำแปรงฟันเหมือนเดิมไอ้สัตว์อ่าสุดท้ายละ สุดท้าย I'm gonna อะไรดีอ่ะอันนี้กูเพิ่มเติมให้ อันนี้กูยังไม่ได้เขียนนี่หว่า อาจจะพออันนี้มันก็ครบแล้วอ่ะ make money แล้วกันไอ้เหี้ย make money ก็คืออะไร หาตังค์นั่นแหละไอ้เหี้ย หาตังค์หาเงิน เออ เอาเงินไปทำอะไร เปกะหรี่อย่างเงี้ยไอ้สัตว์เก็ตเออ make money คือหาตังค์นั่นแหละ หาเงินหาตังค์เหี้ยอะไรว่านไป อาจจะบอกว่า I'm gonna make I'm gonna make money เออ I'm gonna make money กูวางแผนที่จะหาเงินหาอ่ะหาเงินแล้วกันหาเงิน ทีนี้ ถ้ามึงอ่ะเผื่อมันจะมีคำถามคำอีกว่า เฮ้ยพี่แล้วแล้วถ้ากูจะบอกว่ากูจะเจาะจงว่ากูอยากกูวางแผนที่จะหาเงินสักอ่าห้าหมื่นบาทอย่างเงี้ย เออห้าหมื่นบาท กูจะพูดยังไงอ่ะห้าหมื่นบาทต่อเดือนแล้วกัน มึงก็มึงดูให้ดีนะ มึงก็แค่ตัดคำว่า money ออกใช่ไหมเออ แต่ถ้ามึงจะบอกว่าถ้าจะเจาะจงนะว่าหาเท่าไหร่ เงินเท่าไหร่ กี่บาท แค่ตัด money ออก ก็คือตัดคำว่าเงินออกก็แหละปึ๊บไอ้คำไอ้สัตว์ไอ้คำว่า make เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าหานะเว้ย มึงอย่าไปแปลตรงๆตัวงี้นะเว้ย แต่คำว่า make เนี่ย มันจะแปลว่าหาได้ ถ้าในบริบทคือหาเงิน เพราะวลีเต็มๆของมันคือ make money ถูกไหม make money คือหาเงิน โอเค make money คือหาเงิน แต่มึงอย่าไปแปล คือเนี่ยคือกูถึงบอกไงว่ามึงอย่าแปลแบบว่า แปลแบบทีละคำทีละคำเพราะปัญหาของการที่มึงแปลทีละคำมันทำให้มึงแปลตรงตัวทุกคำแล้วเวลามึงมึงมันไม่ใช่แค่นั้นมึงพูดไม่ได้ มันจะทำให้มึงพูดจริงอะมันทำให้มึงพูดผิดด้วย เพราะว่าถ้า make อะถ้า make เนี่ย ในกรณีเนี่ยมันจะแปลว่าหาเลยถ้าถ้าถ้าในบริบทกับเงินนะเว้ยแบบ make money เงี้ยคือวลีเต็มๆมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว make money คือหาเงินถูกป่ะแต่ถ้ามึงจะบอกว่า กูหาอ่า หาหาอะไรดี กูหากุญแจไม่เจออ่ะอ่า I can't I can't คือแบบกูไม่สามารถถูกป่ะกูอ่ะกูไม่สามารถ แล้วก็ make อย่างเงี้ยมันไม่ได้เฮียอย่างเงี้ยมันผิดมันก็ได้ถ้ามึงไปแปลตรงตัวอ๋อนี่ไง make นี่ไงหานี่ไงก็นี่ไง make money เฮ้ย make money หาเงินอ๋อ make แปลว่าหาอ๋อนี่เหรอ I can't make my key เงี้ยเหรอกูหา กูไม่สามารถหากุญแจได้ผิดไอ้เหี้ยแบบนี้ผิด เออ มึงอย่าไปพูดอย่างนี้คำว่าหาจริงๆในภาษาอังกฤษมึงใช้คำว่า find เออคำว่า find คำนี้ไอ้เหี้ยแกได้มันแปลว่าหา เออ มึง get อะอ่าเหมือนคำว่า find เนี่ยมันแปลว่าหาใช่ไหมคำว่า find มันแปลว่าหา ทีนี้มันก็จะมีอีกวลีหนึ่งเหมือนกันวลีที่แม่ง fix ไว้อยู่แล้วมึง get ได้โดยใช้คำว่า find ที่ทีเนี้ย find มันก็ไม่ได้แปลว่าหาเหมือนกันเว้ย เช่นอะถ้ากูจะบอกว่า I I find math difficult เออไอเนี้ยมันจะแปลว่ากูเนี่ย กูเนี่ยมองว่าคณิตเนี่ยมันยาก เออ อันนี้มันจะไม่ได้แปลว่าหานะไอ้เหี้ย find ตัวนี้จะไม่ได้แปลว่าหานะเว้ย เห็นไหมกูถึงบอกไงว่าอย่า เออ มัน มันจะไม่ได้แปลว่าหานะเว้ย กูถึงบอกไงว่ามึงอย่าแปลตรง มึงอย่ามาแม่งมานั่งแปลทีละคำทีละคำจากไทยเป็นอังกฤษ ไทยเป็นอังกฤษ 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 ไทยเป็น อย่าทำแบบนี้ กูถึงพูดย้ำแล้วย้ำอีกใน Free Guy ว่าอย่าทำแบบนี้ เพราะว่ามันทำให้มึง ถ้ามึงทำนี้มันทำให้มึงแค่ ไม่ใช่แค่พูดไม่ได้เว้ย เออ มันไม่ได้แค่ทำให้มึงพูดไม่ได้ แต่มันทำให้มึงพูดภาษาอังกฤษออกมาแล้วมัน มันผิดเพี้ยนไปหมด มันจะทำให้มั่วหมดเหมือนกันนะ เพราะในภาษาอังกฤษหลายคำหลายประโยคแปลตรงตัวไม่ได้ แล้วแปลจากไทยตรงๆเป็นอังกฤษไม่ได้เว้ย มันมี กูถึงให้มึงเรียนเป็นวลี วลีเป็นกลุ่มเป็นวลีแบบนี้ไง มึงเข้าใจยัง เป็นวลีที่แบบว่า เนี่ยวลีมาเนี่ย เช่นแบบว่าเนี่ย เช่นแบบว่า โอ้ย I'm gonna อะไรงานเนี้ยหรือว่าแบบว่า it's getting เฮียว่าจุดจุด I'm gonna จุดจุด I อ่า can I จุดจุดเฮียว่าไป ให้เรียนเป็นวลีอย่างนี้ไปเลย เป็นประโยคเต็มอย่างนี้เลย มึง get ป่ะกูถึงพูดแล้วพูดอีก มึง get ป่ะเออ เพราะฉะนั้นมึงเลิกแปลตรงตัว ทีละคำทีละคำทีละคำเลิกใช้วิธีแบบนี้ โอเคไหมไอ้เหี้ย เออ เพราะฉะนั้น มาต่อ โอเค ทีนี้มาเรื่องเงิน มาเรื่องเงิน เช่น ถ้าจะบอกว่า อ่ะห้าหมื่นบาทต่อเดือนแล้วกัน อาจจะบอกว่า อ่ะ ก็เขียนไปห้าหมื่น fifty thousand ก็ได้แล้วก็บาท หน่วยบาทก็จะเป็นอย่างนี้ถูกป่ะบาท เออ บาท fifty thousand baht อืมแล้วก็เขียนว่า per month นี่ก็ได้ per month per month คำว่า per month ก็คือต่อเดือนถูกไหมต่อเดือน เออ ถ้าต่อปีจะพูดได้ไง ต่อปีก็แค่เขียนว่า per year ไง เออ per year แค่นั้นเอง ไอ้เหี้ยนี่คือต่อปี แค่นั้นเองมึง get ได้ อันนี้ก็ห้าหมื่นอ่าห้าหมื่นบาท get ได้เออเนี่ย fifty thousand baht per month get ไหมเออ fifty thousand แค่นั้นเองนะ เออ ง่ายๆเลยเห็นไหมประมาณนั้น ก็เนี่ยคือวิธีการใช้ I'm gonna โอเคปะ